สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนครับ สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้องครับ เช้านี้มื้อนี้ บ่าวชาติกะพาพี่พาน้องเข้ามาในไร่ในสวนครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศ อันที่แสนจะสบายครับ เข้ามาก็ยังบ่ทันได้ออกครับ ลูกน้องลูกทีมก็ยังบ่ทันได้ออก ยังบ่ทันได้ออกไปกินหญ้ากินแจอยู่เบิ่ง เฮ็ดหน้าสลอนสิแลนอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนนี้ฝนฟ้าลินๆพี่น้องเพิ่นก็เลย ออกไปกินหญ้าซ่าครับเพิ่นเบิ่งเพิ่นนอนกัน โอ้ยความสุขเล็กๆน้อยๆ ของบ่าวชาติกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับอยู่ไร่อยู่สวนเด้อพุ่น กอไผ่ก็เขียวขจีหลังจากฝนฟ้ามันตก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เมื่อคืนนี้ก็ตกพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ตกอยู่ เปิดแกงน้องนะ มีแต่อุปตัวผู้ไอ้ตัวพี่น้องเบิ่งตัวตัวผู้ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ราคาแล้ว คุณกับตัวผู้พี่น้อง <laughs> มีแต่ตัวผู้อร่อย นี่ลูกลูกเมียนี่พี่น้องนี่ ลูกเมียนี่แหละ แล้วก็ตัวเมียหนึ่ง แม่นี่แม่ดังแม่เดิมเลยได้นี่พี่น้องตัวนี้ตัวนี้เป็นแม่ดังแม่เดิมเลยกับตัวนี้เป็น มีมีตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปตัวนั้นมั้งอ่าแล้วก็ค่อยๆไล่มาครับพอตัวเดียว นี่เป็นพออยู่ตัวเดียวเลย มาแม่มาแม่สู้บ่ ฮะ สู้บ่ มาแม่สู้บ่ ดื้อเด้นี่พี่น้องกำลังดื้อครับ กำลังดื้อคักอยู่ คนเผลอบ่ได้เด้อคนเผลอนี่ซนตึงหมด ดื้อตัวเพิ่นน่ะ โอ้ยเพิ่น สิแม่นดื้อคัก <laughs> น่าจะได้มันได้เวลาเพิ่นแล้วเนี่ยเก้าโมงแล้วพี่น้องเตรียมตัวละนี่ก็ลุกกันแล้ว ลุกกันแล้วโอ้บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนี่แหละ สิแม่นเย็นดีคักลมมันนี่ลมว่อยๆเลย ไปเบิ่งไก่กัน ไก่ ไก่นาเพิ่นครับ ไก่นาไก่ยาย มีอยู่คอกเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> คุณนะ นี่นี่ก็เป็นบรรยากาศครับท้องไร่ท้องนาหม่องนี้ก็เป็นนี่แหละหญ้า หลังจากที่ลงไร่ลงนาเราพี่น้อง พอลงไร่ลงนาเราเพิ่นก็เลยเอางัวเข้ามาอยู่คอกประจำครับปกติมันจะอยู่ปลายนาพูนล่ะ ลงไร่ลงนาไถหุดนาเด้ ก็เลยเอางัวเข้ามาไว้นี่เอาไว้กินหม่องนี้ครับโน้นนี่ ไอ้เขาเอิ้นหยังนะโคก โคกนี่ล่ะพี่น้อง เอามาไว้กินโคกนี่ว่าซั่น บรรยากาศ สบายพี่น้องเย็นแบบสบายสบาย บ่ได้เข้ามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ปานใดในคอก ในสวนนี่หายไปโดนเติบอยู่พี่น้องมาเบิ่งบ่อก่อน หมู่ว่าปลาหลงเหลืออยู่บ่ <laughs> นี่ โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นมาตัดกิ่งไม้นี่ออกหมดเลยพี่น้องเพิ่นตัดออกหมดเลย ตัดกิ่งไม้ไผ่ลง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 ไว้ข้างๆตลิ่ง นี่ครับพี่น้อง มันก็มันก็จะพอมีอยู่แล้วพี่น้องป่าป่าก็อยู่ในนี่แหละครับในบวกใน ในขอบขอบ มองนั่นก็เป็นต้นไม้ลงลง โอ้นกหางนกพี่น้องเห็นบ่ <laughs> หางนกเนี่ยกิ่งที่กระโดดออกมานะ เขาเอิ้นหางนกอย่างนะหางนกขอดบ่พี่น้องแม่นบ่หางนกขอดหางนกกระจิบกระจาบนี่แหละครับ นี่ พุดเบิ่งมันบิน มันตัวบ่ใหญ่นะพี่น้องตัวบ่ใหญ่เดี๋ยวพาพี่พี่น้องเบิ่งพี่น้องจะได้ชัดๆตัวมันบ่ใหญ่ครับ นะ นั่นล่ะหางมันหอยอนตัวในเตียนอยู่นะครับแม่นทั้งนั้นเลย อืม ไอ้บึ้มบึ้มนี่ไล่นกพี่น้องไล่นก <laughs> นกลงกินเขาแล้วครับ เดี๋ยวว่าว่าจะพาพี่พ่อน้องออกไปเบิ่งอยู่ เดี๋ยวไปตื่นเสียงระเบิดเขาด้วยล่ะ <laughs> เขายิงลูกประจับ ลูกลูกอันนี้นะลูกบอลนะครับพี่น้องลูกบอลยิงตึ้ม แต่เนี้ยลุกไปไหม กินยา กินยาได้แล้ว บ่ลุกกินยากันติ ฮะ บ่ลุกกินยากันติ เด้อ เพิ่น บ่ลุกกินยากันเลย อืมอากาศดี บรรยากาศดีบ่ยอมลุกกันเลย บ่ว่าเขาแล้วเนาะบ่ว่าเขาบ่ว่าตัวเนาะพี่น้องเนาะโอ้หน่อไม้ มันบ่แม่นคนอันนี้กินดอกพี่น้อง ไอ้ งัวงัวกินเบิดครับพี่น้อง นี่ เพราะว่านอนอใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ งัวหักกินเบิดเลย มันบ่ขมเด้อหน่อไม้เลี้ยงนี่มันบ่ขมเด้อพี่น้องมันจะออก หวานๆออกหวานๆครับมันจะบ่ค่อยขมงัวก็กินดีจัง โอ้บรรยากาศดีแท้เว้ย เบิ่งพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งใบไผ่ ลมพัด บรรยากาศดีคักวะ เย็นสบาย ได้เป นี่แหละบรรยากาศที่เขาให้เขาสวนพี่น้องมันก็จะบ่คืออยู่ในเมืองของตัว ถ้าอยู่ในเมืองนี่ก็ มันวุ่นวายเออกระเลิกเสียงเอ็ดโตโลโหฐาน แต่อยู่ท้องไร่ท้องนาตัวนี่ก็อยู่กับธรรมชาติ เย็นกับสบายสบายพี่น้อง ลมก็ห่วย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 อยู่ ตรงมุดมุดลวดด้วยนะพี่น้องเพราะว่ามันโอ้ยนั่นเป็นใส่อันนี้ เป็นใส่ หมวกนอกครับโอ้ หนังเปียะเลยวะ นี่ก็ หยอดเรียบร้อยคืนแล้วเนี่ยนี่พี่น้อง คืนเรียบร้อยแล้ว ขึ้นแล้วครับเป็นทิวแถวแล้วคุณ เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ใส่รถ ใส่รถหยอด นู้นกว้างขวาง สี่ไร่ห้าไร่พุ่นละพี่น้อง สามไร่มาถึงห้าไร่หรอกสามไร่ประมาณสามไร่ สามไร่กว่าๆเป็นหยอดละขึ้นละ ข้าวโพดก็ขึ้นแล้ว เหลือ เหลือเหลือนา หม่องนาครับพี่น้องยังบ่พาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งอยู่ เดี๋ยวค่อย จะพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่ง เนาะเบิ่งสวนก่อนเมื่อนั้นไม่เห็นหน่อไม้ไว้หม่องไหนเนาะ ไหนจะเป็นกอนี้มั้ย เหลือบ่อุ้ยเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่เด่นพี่น้อง นี่ อ่าก็จะได้แกงหน่อไม้ตัว นี่พี่น้อง โอ้ย เอา นี่พี่น้อง ในสองนอแล้ว หรือพอได้พอได้แกงกินอยู่ดอกพี่น้อง พอได้ทุบแปะทุบแปะ เอออยู่ในนี้มีปะ หม่องใดโล่งๆมันก็บ่มีดอกพี่น้อง แต่หม่องใดบ่โล่งก็สิมีอยู่ ทางนี้ก็งัวครับพี่น้องงัวกินเบิด โอ้เสียงนกเสียงลูกนกเด้พี่น้อง เสียงลูกนกมัน เจ้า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 อยู่ เดี๋ยวนี้คือสิบ่บ่มี บ่มี <laughs> ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกอคุณครับพี่น้องครับ ได้แล้วเด้สองนอแล้วพี่น้อง ได้สองนอได้สองนอ พอได้เก่งนะพี่น้อง เก่งลงไม้นี่เพิ่นบอกว่า บ่ต้องเก่งหลายเพิ่นว่า เก่งหลายมันจะบ่แซ่บ อู้นี่อีกนอหนึ่งโอ้ยเกือบบ่เห็นว่ะนี่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้โห ได้สามนอ พูดถึงถ้าสามโลนี่ก็พอเลยเด้พี่น้องพอเกียงเลยเด้พอเกียงกินละ พี่ สามโลใหญ่เลย เดี๋ยวไปหามันขอคุณเสริมสักหน่อย โอ้บรรยากาศเย็นดีแท้ พี่น้องเอ้ย โอ้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเอาบะกอมาปลูกตัวนี้คือ นี่นะ เอาตะไคร้มาปลูกคือกันพี่น้องคุณ ผู้เฒ่าเพิ่นเอามาปลูก เอามาปลูกทิ้งๆควงๆไว้จังซี่ล่ะ นี่ เดี๋ยวฝนตกมาใส่กะ ฝนตกมาใส่กะงามคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวไว้นี่ก่อนใส่หน้ารถไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ่งกอพี่ก่อน พี่กอ กอพี่เป็นเป็นไผ่เลี้ยงแต่ว่าหอยโอ้หอยโดนหักไป นี่นี่ก็เริ่มยาวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ไผ่เลี้ยง เออ โอ้อยู่ต่ำเนาะ นั่น อึ๊บ พี่น้อง โอ้ยแค่นี้ก็พอกินแล้วพี่น้องเลย นี่หน่อหนึ่ง นี่อีกหน่อ กูน่ะ สี่หาหน่อแล้วพี่น้องเอ้ย พอแล้วมั้งสี่หาหน่อ เกียงไหลก็บ่เสียบครับ เกียงน้อยๆมันค่อยเสียบ กำลังขึ้นเด้พี่น้องกำลังอันเนี้ยกำลังแตกนี่ กำลังแตกหนอ กำลังแตกหนออยู่คักเลย เห็ดอุปุอิปิอยู่กูนะสองหนอนี่สองหนอครับ นี่อีก นี่ก็กำลังแตกพี่น้อง กำลังแตกอยู่นะเห็ดอุปุอิปิอยู่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย นี่แหละ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าพี่น้อง ลมก็เย็นสบายสบาย ส่วนเบิ่งหยัง ความสุข แกงหน่อไม้ มื้อนี้แกงหน่อไม้ เป็นบรรยากาศที่หาบ่ค่อยได้ถ้าอยู่ในเมืองหาบ่ค่อยได้โอ้ได้ละพี่น้อง ได้แล้วเด้นี่ ได้แกงแล้วสี่หาโน่นี่ก็ได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ต้องอันนั้นหลายโอ้ เบิ่งลมพี่น้อง อากาศดีคักบ่พี่น้องว่า เย็นสบายคักครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาท้องทุ่ง ปลูกข้าวโพดเบิดแล้วพี่น้อง ปลูกข้าวโพดเบิดแล้วเด้ปุ่นก็แม่น มันก็แม่นข้าวโพดปลูกเบิด นี่ก็แม่น ปลูกเบิดเรียบร้อยแล้ว นี่ลมบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนนะเบิ่งลมนะพี่น้องนะโอ้โหว่ะ เย็นสบายโอ้ถ้าลมพัดไม้ก็ขออภัยในเด้อ ที่อาจจะลมพัดไม้ครับดังฟึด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  เพราะลมแห้งอีหลี ขออภัยเบิ่งเฟืองผู้เฒ่าเพิ่น มืดหลายไปอยู่ปีนี้ หัวกินคักครับเดี๋ยวเดี๋ยวถึงหน้าฝนนี่ก็จะแทบจะบ่เหลือแล้วเนี่ยพี่น้อง หน้าฝน เพราะว่างัวมันออกไปไสบ่ได้เด้ พอออกไปไสบ่ได้ก็ นี่แหละครับ กับหญ้าไอ้กับเฟืองนี่แหละครับเฟืองที่เก็บไว้นี่ เบิ่งพุ่นนะ ลมแห้งบ่แห้งอะพี่น้องใบไผ่โต โตลมอยู่พุ่นนะ โอ้ บรรยากาศ หายากนะบรรยากาศจังซี่ครับพี่น้อง แถวบ้านโต แต่มันก็จะมีอยู่บ่ค่อย บ่ค่อยทุกที่หรอกก็มีอยู่แถวแถวบรรยากาศบ้านนอกนี่แหละบ้านนอกบ้านนอกตัว เบิ่งในป่า เบิ่งในป่าสวนกล้วยเพิ่นก่อนมีกล้วยสุกบ่ <laughs> โอ้ยบรรยากาศเพิ่นนี่ ป่ากล้วยโอ้เพิ่นเอาชะอมมาปลูกไว้ต้นนี้พี่น้องพูดน่ะ บ่เห็นแตกงอบุนี่ <laughs> ผู้เฒ่าเนี่ยเพิ่นเฮ็ดไว้ทั่วแล้วเพิ่นปลูกนั่นปลูกนี่ไว้พี่ อีกอันนึง ชะอมเพิ่นครับ ก็จะพอได้กินในแง้งเพิ่นอยู่ฝนฟ้าตกลงมา โอ้ยป่ากล้วยโอ้มีอยู่พุ่นเครือนึงกล้วยอยู่หูเห็นปะพี่น้อง เครือนึงแล้วก็อยู่พุ่นอีกเครือนึงโอ้อยู่พุ่นเครือนึง สมไห้สมสวนโอ้ยเบิ่งนกเบิ่งนกเดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งนกเถียงกันก่อนพี่น้องพี่ตรงว่าเบิ่งพี่ อีเห็นบ่พี่น้อง จุดนะหอยต้นต้น เถียงกัน มันเถียงกันได้นะพี่น้อง มันมันมันอันนั้นกันมาลงโตโอ้ปีนี้มันเฮ็ดห้างไว้สูงคักว่ะคุณนะ นี่เฮ็ดห้างไว้สูงแท้เลย มันเถียงกันมาลงโตนะ <laughs> แต่พาพี่น้องมาทายพี่ก็ ค่อยเห็นพี่น้อง เห็นบ่ ดูนะ ได้ยินเสียงบ่ครับ มันเถียงกันบ่ลงโอ้หางนั่นเฮ็ดใหม่ๆเด้อพี่น้องไอ้หางที่เขียวๆอยู่เห็นบ่หางเขียวๆนั่นคือเพิ่นเฮ็ดใหม่เด้นะ นะหางเขียวๆนะเฮ็ดใหม่ๆเลยแต่ว่าหางหางที่ออก แห้งๆนี่เฮ็ดโดนแล้วหางเพิ่นเฮ็ดโดนแล้วครับ นี่ อยู่กันเป็นแบบครอบครัวใหญ่นะเพิ่นอยู่เนี่ย เป็นแบบครอบครัวใหญ่เลยคุณ มันเถียงกัน มันลมลมเด้ลมเย็นห่วยๆเด้อพี่น้องพอลมเย็นห่วยๆก็ อากาศมันดีก็ถกเถียงกันคุยกันแล้วก็คือยังโตสิล่ะพี่น้อง โตก็คุยกัน เออ หมงเนี่ยกับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นมาตัดให้มันลงครับป่ามันจะได้อาศัย นี่ ถ้าบ่ถ้าบ่ตัดลงป่ามันบ่อาศัยเด้อพี่น้องมัน เป็นจังได๋อะ มันโล่งไปกับพวกนกพวกหยังสิแล้วพี่น้องเอ้ยทีนี้มาจอบสิแล้วกิ่งไผ่ก็ยิ่งมองจับสบายสบายเลยได้พี่น้องสินี่ กิ่งไผ่นี่ นกพวกกินปลามาจับจอบอยู่นี่ ปลาขึ้นก็บวบเอาเบิดปลา ปล่อย ซื้อปลานิลมาปล่อยไว้หลายอยู่พี่น้องซื้อมาไว้บ่แม่นน้อย ทั้งปลานิลทั้งแต่ปลาค่อนี่ ได้มาจาก ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็เอามาปล่อยไว้ครับ อ่าปลานิลก็เอามาจากโรงงานนำเด้อพี่น้องที่บ่าวชาติเฮ็ดคลิปไปถ่ายไอ้ไปสอนฮวกนั่นแหละนี่แหละ สอนฮวกเสร็จก็ได้ได้ลูกปงลูกปลาลูกคอกมายังลูกฮวกลูกกบลูกอึ่งเนี่ยมาปล่อยทิ้งไว้นี่เบิดนี่ บ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่เท่านั้นล่ะ รวมกันอยู่นี่เบิดทุกอันทุกอัน อายุมันอยู่อยู่ครับพี่น้องแต่หากว่า เพิ่นหากินหาอยู่กันนี่แหละ เสียงอึ่งฮ้องแน่เสียงกบฮ้องแน่เพิ่นก็จะเข้ามาทนตัว เข้ามาเจอก็จะฟุกเนาะว่าซั่นโอ้แรงมันเลยสิว่า <laughs> โอ้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ <coughs> บ่าวชาติก็นานๆทีได้พาพี่พาน้องเข้ามา ก็บรรยากาศ เข้ามาที่ไหนบรรยากาศมันดีอยู่แล้วพี่น้องในไร่ในสวนเนี่ย เย็นสบายสบาย แบบบ่มี บ่มีหม่องใดติได้เลยนะ เบิ่งเมฆ คาดว่ามื้อนี้ก็ คงสิตกอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนนี่ ตกคือเก่า บ่รอดดอก เพราะว่าทางพุ่นก็มืดมาแล้วบู๊น ปุ่นทางปุ่นก็มืดมาเพราะทางปุ่น เห็นปะ ปุ่นแล้ว มืดมาแล้ว ตก โอ้อันนี้ก็อันนั้นเพิ่นได้ในไม้ไม้ขึงลวดเพิ่นครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นเหลาเหลาเหลาไว้จังซี่ล่ะ ขึงลวดเอ่อเขาเอิ้นหยังนะใหญ่ลวดรอบๆสวนรอบๆทุ่งหญ้าที่ว่าจะปล่อยงัวกินนะนะพี่น้อง นี่แหละ เพิ่นก็เอาเนี่ยเอาไม้ไผ่นี่ครับพี่น้องตี ตีลักลักตรงตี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 ไปแล้วเพิ่นก็เอาลวดตัวนี้แหละขึงมัดหัวมัดหัว เพิ่นเอาทั้งแหลม เพิ่นเอาทั้งแหลมนี่ตีลงพี่น้องพอตีลงพอมันอยู่เนี่ยเพิ่นก็เอาลวด มามัดหัวนี่มัดเคียนหัวเคียนหัวเคียนหัวไป เพิ่นตีก็เว้นระยะห่างเอาอาจจะสัก เสาไฟฟ้าหนึ่งจังซี่พี่น้องหรืออาจจะบ่ถึงเสาไฟฟ้าหรอก อ่าซื้อลวดก็ลวดมาเป็นกิโลเพิ่นก็มาพันยายไว้อย่าให้ งัวไปกินหญ้าหม้องใดเพิ่นก็เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะแล้วก็ เวลาโอ้ยเดือนนี้ปล่อยให้กินล็อกนี้ไว้จังซี่เพิ่นก็ปล่อยเข้าไป เอาลวดปิดไว้แล้วเพิ่นก็ซื้อมันมันจะเป็นหม้อนอก นอกลวดนะนะของงัวของควายอยู่แล้วครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็บ่เป็นพิษเป็นภัยกับคนหยังหรอก ก็ บ่บ่ได้อันตรายถึงกับเสียชีวิตเพียงแต่ว่าพวกงัวพวกควายเนี่ยมันได้มันได้ยินแล้วมันก็ดังแปะแปะนะพี่น้อง มันจะดูดตึ๊ดๆดอกเพราะ พวกงัวพวกควายมันไปโดนมันจะตึ๊ดจังซี่ไงอ่าเพิ่นก็เลย บ่ค่อยถือกันกับลวดนี่ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยซื้อมาเฮ็ด แล้วก็ประหยัดแต่ก่อนจ้างคนเลี้ยงเด้ จ้างคนเลี้ยงมาทีนี้ มันบ่ไหวแล้วครับคนเลี้ยงก็หลับแอบหลับงัวหายเนี่ย เดี๋ยวนี้เพิ่นใส่ลวดรถโอ้ย มันเย็นสบายดีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศไปยัง นี่แหละถือว่า เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง สบายสบายเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พาเด้อพี่เด้อน้องอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกไป ทุ่งไร่ทุ่งนาเลย เพิ่นแต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นหว่านข้าวแล้วล่ะเพิ่นหว่านข้าวนั่นเบิดแล้ว โอ้ยอดอันนี้ก็ งามแล้วตัวนี้ ยอดไผ่อีลุ่มเด้อนี่พี่น้อง ฮ้อนอุตัวอยู่นะ ต้มจิ้มน้ำพริกครับ บางคนเพิ่นก็เอาไปกินดิบเด้อนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาไปกินกับส้มตำ เพิ่นว่ากินดิบก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าบ่าวชาตินี่โอ้ยหึนแหมออกหูดังหินๆนะ <laughs> คุณนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศ คักบ่ บรรยากาศ ขี้เมฆไหลเละๆๆเลยว่ะว่าแล้วมันคือมีลมคุณนะ อืม เอ้พี่น้องเลยเบิ่งบรรยากาศอย่างเดียวตอนนี้ เอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่ง แม่ไฮอีกคือกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่พาน้องไป